ร้านพระเครื่องคุณเบญ รับเช่าพระ รับจำนำพระ ทั้งพระเครื่องพระบูชา เครื่องรางของขลัง ฝากกดติดตามด้วยนะคะ และสามารถดูพระเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ Thaprachan .com ร้านพระเครื่องคุณเบญ ที่ Facebook และ YouTube ช่องพระเครื่องคุณเบญ และสามารถแอดไลน์มาพูดคุยสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ล็อกเก็ตรุ่นแรกหลวงพ่อโอภาสีอาสมบางมด กรุงเทพมหานคร ปี 2495 ล็อกเก็ตรุ่นแรกหลวงพ่อโอภาสี สีชมพูนิยม หายากมากค่ะ องค์นี้สภาพสวยเกือบ 100% เลยนะคะ และอยู่ในซองเดิมๆ เก็บอย่างดี ล็อกเก็ตสวยสมบูรณ์ สวยแชมป์ๆเลยค่ะ สวยมากๆแบบนี้หายากมากแล้วนะคะ ล็อกเก็ตหลวงพ่อโอภาสีเป็นอีกหนึ่งในวัตถุมงคลที่หลวงพ่อโอภาสีได้สร้างปลุกเสกเอาไว้เมื่อท่านยังมีชีวิตอยู่ มีพุทธคุณที่ว่าดีครบในทุกๆด้าน โดยเชื่อกันว่าเป็นของวิเศษที่จะคุ้มครองป้องกันภัยให้กับผู้ที่มีไว้บูชา ทั้งในเรื่องโชคลาภ เมตตามหานิยม มหาอำนาจ คงกระพันชาตรี และแคล้วคลาดปลอดภัยได้ดีเยี่ยมค่ะ ล็อกเก็ตหลวงพ่อโอภาสีองค์นี้สวยสมบูรณ์ สีชมพูนิยม หายากมากนะคะ น่าบูชามากๆเลยค่ะ พระกริ่งอรหังหน้าใหญ่นิยม หลวงพ่อโอภาสี อาสมบางมด กรุงเทพมหานคร ปี 2498 พระกริ่งอรหังหลวงพ่อโอภาสี เนื้อทองผสม ปลุกเสก 3 วาระ คือครั้งแรกเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน 2498 โดยพระเกจิอาจารย์ยุคนั้นหลายรูป อาทิเช่น หลวงพ่อโอภาสี อาสมบางมด หลวงพ่อเงิน วัดดอนยายหอม หลวงพ่อจาด วัดบางกระเบา หลวงพ่อจง วัดหน้าต่างนอก หลวงพ่อแดง วัดเขาบันไดอิฐ หลวงพ่อเต๋คงทอง วัดสามง่าม หลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ชิมพลี หลวงปู่เผือก วัดกิ่งแก้ว เป็นต้น และพิธีปลุกเสกครั้งที่ 2 โดยพระสังฆราชชื่น วัดบวรนิเวศราชวรวิหาร ผู้สร้างพระกริ่งไพรีพินาศ และครั้งที่ 3 โดยหลวงพ่อโอภาสีปลุกเสกเดี่ยวนาน 3 วัน 3 คืน ถือว่าเป็นพระกริ่งที่มีพิธีสร้างที่ยิ่งใหญ่พิธีหนึ่งของเมืองไทยเลยค่ะ พระกริ่งอรหันต์หลวงพ่อโอภาสีหน้าใหญ่นิยม พระสวยมาก เสียงกริ่งดัง พุทธคุณสูงครบทุกด้าน หายาก น่าบูชามากๆนะคะ พระงบน้ำอ้อยกรุเตาทุเรียนพิมพ์ 25 พระองค์นิยม เนื้อดิน สีเขียวอมดำ คราบกรุดินนวล กรุเตาทุเรียนจังหวัดสุโขทัย พระงบน้ำอ้อยพิมพ์ 25 พระองค์ พระเนื้อดินเผากรุเตาทุเรียน สีเขียวอมเทาดำ ขนาดใหญ่ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 7.1 เซน พระสภาพสวยสมบูรณ์ทั้ง 25 องค์ค่ะ องค์พระสวยล่ำผิวเดิมๆ ไม่ผ่านการใช้มาเลยนะคะ เก็บอย่างดี พระสวยสมบูรณ์ สภาพสวยเดิมๆเกือบ 100% แบบนี้หายากมากนะคะ พระงบน้ำอ้อยกรุเตาทุเรียน เป็นพระเก่าโบราณที่ทรงคุณค่า นอกจากจะสร้างได้สวยงามมากแล้ว ยังเปี่ยมล้นด้วยพระพุทธคุณที่สุดยอดทางด้านแคล้วคลาด คงกระพันชาตรี และยังเด่นด้านเมตตามหานิยม โชคลาภเป็นเยี่ยม พระสวยเดิมๆจากกรุหายากมากๆค่ะ เหรียญรุ่นแรกรุ่นเกลียวเชือกเนื้ออัลปาก้าชุบนิกเกิล หลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานี ปี 2516 เหรียญรุ่นแรกรุ่นเกลียวเชือกหลวงพ่อฤาษีลิงดำ เป็นเหรียญวัตถุมงคลรุ่นแรกที่หลวงพ่อท่านสร้างที่วัดท่าซุง เป็นเหรียญที่ท่านตั้งใจสร้างมาก ทั้งเหรียญอัลปาก้าเปลือยไม่ชุบและแบบชุบนิกเกิล หลวงพ่อท่านสร้างขึ้นเพื่อเทิดพระคุณของหลวงพ่อปานผู้เป็นอาจารย์ของท่าน ด้านหน้าเป็นรูปหลวงพ่อปาน ด้านหลังเป็นรูปของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ลักษณะเป็นเหรียญรูปไข่เนื้ออัลปาก้า มีเส้นขอบซุ้มเป็นเกลียว เรียกว่าเกลียวเชือกค่ะ เหรียญรุ่นแรกรอบแรก นิกเกิลที่ชุบจะไม่แวววาวมากนัก จะดูแห้งๆกว่ารอบสองที่แวววาวมากกว่าค่ะ เหรียญนี้เป็นรุ่นแรกรอบแรก เหรียญสวยแท้ดูง่ายๆสบายตา หายากมากแล้วนะคะ เหรียญพระมหาชนกเนื้อเงินพิมพ์เล็กปี 2542 เหรียญสวยพร้อมตลับพลาสติกเดิมๆ ทำให้เหรียญสวยกริบดั่งแรกสร้างเลยค่ะ เหรียญพระมหาชนกผ่านพิธีชัยมังคลาภิเษกที่วัดบวรนิเวศราชวรวิหารกรุงเทพมหานคร โดยมีสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ทรงเป็นประธานนั่งปก พร้อมด้วยพระคณาจารย์อีกหลายรูป อาทิเช่น หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน หลวงพ่อคูณปริสุทธโธ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ หลวงพ่อแย้มวัดตะเคียนเป็นต้น เหรียญด้านหน้าเป็นพระบรมสาธิสลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระอิริยาบถที่มีหยาดพระเสโถที่พระนาสิก มีเขียนข้อความที่บนหน้าเหรียญ ด้านหลังเป็นภาพพระมหาชนกในพระมหาสมุทร ขณะทรงสนทนาธรรมกับนางมณีเมขลา ซึ่งปั้นจากต้นแบบภาพฝีพระหัตถ์ของสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ เหรียญพระมหาชนกเนื้อเงิน เหรียญนี้สวย บูชาติดตัวช่วยให้ธุรกิจเจริญรุ่งเรือง ค้าขายดี เป็นเมตตามหานิยม มีโชคลาภ เป็นสิริมงคลอย่างมากนะคะ สร้อยหัวนโมพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันจังหวัดนครศรีธรรมราช ปี 2500 ถึง 2505 เป็นสร้อยเนื้อเงินลงถมเก่า สภาพสวยสมบูรณ์ สวยมากๆเลยค่ะ สร้อยหัวนโมพ่อท่านคล้าย ขนาดหัวนโมประมาณ 2.5 มิล ความยาวรวมทั้งหมด 24 นิ้ว สร้อยหัวนโมสวยมาก ลงถมเต็มๆเดิมๆค่ะสร้อยหัวนโมพ่อท่านคล้าย เข้มขลังมาก ศักดิ์สิทธิ์มาก พุทธคุณเด่นด้านแคล้วคลาดคงกระพัน ป้องกันโรคภัยไข้เจ็บได้ดีมากนะคะ เหมาะสำหรับใส่ติดตัวได้ดีมากเลยค่ะ อักขระนะโมเป็นอักขระศักดิ์สิทธิ์แห่งอาณาจักรทะเลใต้ เชื่อว่าถ้ามีติดตัวติดบ้านแล้วจะป้องกันคุ้มครองจากคุณไสยเสนียดจัญไรและสิ่งชั่วร้ายทั้งหลายไม่ให้เข้ามาได้ เป็นเครื่องรางของพ่อท่านคล้ายที่หายากและได้รับความนิยมอย่างมากค่ะ แต่หาสวยๆและสมบูรณ์แบบไม่ขาดไม่ชำรุดนั้นค่อนข้างยาก สร้อยหัวนโมในยุคนั้นจะสั่งจองโดยผ่านร้านทองในตลาดจันดี ซึ่งมีราคาแพง เพราะทำยากใช้เวลาทำนาน มีทั้งแบบสร้อยคอและสร้อยข้อมือ บางเส้นจะมีจี้เม็ดใหญ่ห้อยมาด้วย เส้นนี้เป็นสร้อยคอมีหัวนโม 70 เม็ด ขนาดหัวนโมจะเล็กๆ น่ารัก ขนาดกำลังดี สวยมาก สวยสมบูรณ์ เพราะไม่เคยผ่านการใช้มาเลยนะคะ เก็บอย่างดี ผิวเนื้อเงินลงถมสวยเดิมๆ ผิวถมสวยเต็มๆ แบบนี้หายากมากนะคะ พระสมเด็จสัตนิลการ หลวงพ่อนก วัดเขาบางเหยชุมพลศรีมาราม อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิ ปี 2540 พระสมเด็จสัตนิลการพิมพ์ใหญ่จัมโบ้ ขนาดความกว้างประมาณ 4.5 เซน ความสูงประมาณ 7.2 เซน สร้างปี 2540 เนื้อว่านไพลดำ สร้างน้อย ตามประวัติบอกว่าสร้างเพียง 114 องค์เท่านั้นค่ะ พระสมเด็จสัตนิลการหายากมาก องค์นี้พระสวยเดิมๆ ไม่มีตำหนิ เลี่ยมพลาสติกเก่าแบบฉลุ เจ้าของเดิมเลี่ยมเก็บเก่า สวยคลาสสิกมากๆ พระสวยคมชัดลึก ตัวจริง 1 ใน 114 องค์ พระสวยมากๆ หายาก บัวคมทุกใบค่ะ พระองค์นี้สวยแชมป์เลยนะคะ ตัวจริงเสียงจริง เป็นพระประสบการณ์ของจริง พุทธคุณเป็นที่เลื่องลือ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่จัมโบ้ พระสวยเดิมๆ หายากมากค่ะ พระซุ้มร่มโพธิ์พิมพ์มีเสาอากาศเนื้อชินเงิน กลุ่วัดราชบูรณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พระซุ้มร่มโพธิ์พิมพ์มีเสาอากาศ เนื้อชินเงินประหลอดขาว หลังรากผักชีช่วยให้ดูง่ายๆ พระสวยแท้มีหน้ามีตาพร้อมตลับสแตนเลสอย่างดีพร้อมใช้ค่ะ พระกรุอยุธยาสวยงดงามมากๆ พุทธคุณสูง ทั้งด้านแคล้วคลาดปลอดภัยคงกระพัน และยังขึ้นชื่อในด้านเมตตามหานิยมโชคลาภนำพาความเจริญรุ่งเรืองมาให้แก่ผู้ที่บูชา ปัจจุบันพระกรุของจังหวัดอยุธยาสวยเดิมๆแบบนี้ เริ่มหายากมากแล้วนะคะ น่าบูชามากๆเลยค่ะ พระพุทธยืนอุ้มบาทศิลปะเชียงรุ้ง 12 ปันนา ยูนานตอนใต้ของจีน เนื้อสำริดลงรักปิดทองล่องชาติ พระพุทธยืนอุ้มบาทศิลปะเชียงรุ้ง มีช่อที่ก้นด้านล่าง เนื้อออกสำริดสนิมแดง แบบสีแดงจำปา มีลงรักปิดทองเดิมๆจากในกรุ มีรอยตะไบด้านหลัง อายุพระราว 300-500 ปีค่ะ พระพุทธยืนอุ้มบาทศิลปะเชียงรุ้ง คือ 12 ปันนายูนนานตอนใต้ของประเทศจีน ตอนเหนือของประเทศไทย องค์นี้พิมพ์ทรงแปลกตาหายาก เนื้อสำริดจัดจ้านเก่าถึงยุคเชียงรุ้งค่ะ เป็นพระที่สร้างจากกลุ่มชนเผ่าเชียงรุ้งจีนตอนล่างในยุคก่อน ตามความเชื่อที่แตกต่างกัน แต่เป็นชาวพุทธเหมือนกันค่ะ พระพุทธยืนอุ้มบาทศิลปะเชียงรุ้ง องค์นี้สวยระดับแชมป์เลยนะคะ หล่อมาสวยสมบูรณ์มากๆ ดูง่ายจริงๆค่ะ ขนาดความสูงประมาณ 6.8 เซน ความกว้างสุดช่วงแขนประมาณ 1.6 เซน สามารถคล้องได้หรือทำฐานตั้งบูชาได้นะคะ พระสวยศิลปะงดงามมากๆ พุทธคุณสูงหายาก น่าบูชามากเลยค่ะ พระสามหอมลำพูนเนื้อดินกลุ่วัดดอนแก้วจังหวัดลำพูน พระสามหอมวัดดอนแก้วเป็นพระพิมพ์สกุลลำพูนที่มีเอกลักษณ์เฉพาะไม่เหมือนที่อื่นใด ขนาดกำลังพอเหมาะ องค์นี้ขนาดความสูงประมาณ 5.8 เซน ความกว้างประมาณ 3.7 เซน เป็นพระที่งดงามทั้งศาสตร์และศิลป์ สมกับเป็นงานฝีมือช่างชั้นครูของเมืองหริภุญชัยทีเดียวค่ะ เหตุที่พระพิมพ์นี้ได้ชื่อดังนี้ ก็เพราะมีขึ้นที่กรุวัดดอนแก้วเป็นหลักนั่นเอง วัดดอนแก้วนี้เป็นวัดสำคัญ มีอาณาบริเวณกว้างขวางมาก อยู่ทางทิศตะวันออกของเมือง คนละฝั่งแม่น้ำกับองค์พระธาตุหริภุญชัย สันนิษฐานว่าเป็นวัดที่กษัตริย์สร้าง และทรงอุปถัมภ์บำรุงเป็นอันมาก การยุคสมัยเปลี่ยนไปมาก มาจนถึงปัจจุบันนี้ วัดดอนแก้วเหลืออยู่เพียงซากโบราณสถาน ต่อมาที่แห่งนี้ได้กลายเป็นสถานศึกษาของลูกหลานชาวตำบลเวียงยอง ทำให้ต้องผาติกรรมสิ่งก่อสร้างเก่าเหล่านั้นออกจนหมด และนั่นเองจึงเป็นสาเหตุให้พระพิมพ์ต่างๆได้ปรากฏสู่สายตาของพุทธศาสนิกชน สมดังเจตนารมณ์ของคนโบราณที่ต้องการสร้างไว้สืบต่ออายุพระพุทธศาสนา พระสามหอมกรุวัดดอนแก้วองค์นี้สวยเดิมๆจากกรุพุทธคุณเด่นทางด้านเมตตามหานิยม มหาบารมี คุ้มครองป้องกันภัย และช่วยให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยได้ดีมาก พระสามหอมองค์นี้สวยเนื้อหาจัดจ้าน คราบกรุดารำด้านหลังช่วยให้สวยและดูง่ายมากๆค่ะ ปัจจุบันเริ่มหายากแล้วนะคะ เป็นพระที่ทรงคุณค่าแก่การครอบครองบูชาอย่างมากค่ะ ร้านพระเครื่องคุณเบญ รับเช่าพระ รับจำนำพระเครื่องพระบูชา เครื่องรางของขลัง ฝากกดติดตามด้วยนะคะ และสามารถดูพระเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์Thaprachan .com ร้านพระเครื่องคุณเบญ ที่ Facebook และ YouTube ช่องพระเครื่องคุณเบญ และสามารถแอดไลน์มาพูดคุยสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ